ข้อยใส่ไข่สี่หน่วยพี่น้อง ผักอยู่ในตู้เย็นก็คือกะหล่ำก็ใส่ ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หมูดอกพี่น้อง ใส่แต่ไข่ เขาเจ้าเฮ็ดส่วนหลายเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดส่วนรวม เฮาเฮ็ดใส่ปลาน้อง ผัดซีอิ๊วใส่กะหล่ำ แซ่บบักคักพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ยายก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ จะนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจ้า เพราะว่า โอ้ย น้ำลายไหล บ่ค่อยมักกินหมู ข้าวงายพี่น้อง ข้าวงายสวย ยายก็สิกินข้าวประมาณนี้แหละค่ะ ที่เข้ามาติชม ชี้แนะ แนะนำนะพี่น้องเนาะ ขอบ น้อง ผัดซีอิ๊วใส่กะหล่ำ แซ่บบักคักพี่น้อง น้อง ผัดซีอิ๊วใส่กะหล่ำ แซ่บบักคักพี่น้อง เว้าเรื่องยอดวิวบ่ต้องไปเว้าเรื่องคนติดตามดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่งเฮาเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นบ่อยากเบิ่งก็สุดแท้แต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ ไปกินอีกเทื่อก็สิประมาณ 4-5 โมงแลงพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกัน บ่ต้องไปเว้า มันสิทธิ์ของเพิ่น มันบ่แม่นสิทธิ์ของเฮา เพิ่นอยากเบิ่งเฮาเพิ่นก็สิเบิ่งล่ะพี่น้อง เพิ่นใส่หมูใส่แต่ไข่ ถึง 10 นาที ใส่ผักกะหล่ำพี่น้อง ที่จริงก็ต้องใส่คะน้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายายบ่มีคะน้า ก็เลยมี 11 โมงฮอดเที่ยง ข้อยใส่ไข่สี่หน่วยพี่น้อง ใส่หมูใส่แต่ไข่ ไปซื้อเขาเจ้ากินลางเทื่อน่ะ ก็บ่ค่อยว่าสิแซ่บดอกพี่น้อง ที่เขามาติชม ชี้แนะ แนะนำนะพี่น้องเนาะ ขอเรื่องยอดวิวบ่ต้องไปเว้าเรื่องคนติดตามดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่งเฮาเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นบ่อยากเบิ่งก็สุดแท้แต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องยอดวิวบ่ต้องไปเว้าเรื่องคนติดตามดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่งเฮาเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นบ่อยากเบิ่งก็สุดแท้แต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ ไปกินอีกเทื่อก็สิประมาณ 4-5 โมงแลงพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกัน บ่ต้องไปเว้า ยาก ผัดกะลงโฉงเฉงกินโลดพี่น้อง ก็แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บตามรสชาติของเฮา ผักอยู่ในตู้เย็นก็คือกะหล่ำก็ใส่ ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หมูดอกพี่น้อง ใส่แต่ไข่ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ 11 โมงฮอดเที่ยง ไปซื้อเขาเจ้ากินลางเทื่อน่ะ ก็บ่ค่อยว่าสิแซ่บดอกพี่น้อง ผักอยู่ในตู้เย็นก็คือกะหล่ำก็ใส่ ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หมูดอกพี่น้อง ใส่แต่ไข่เฮา แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักอยู่ในตู้เย็นก็คือกะหล่ำก็ใส่ ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่หมูดอกพี่น้อง ใส่แต่ไข่น้อง ผัดซีอิ๊วใส่กะหล่ำ แซ่บบักคักพี่น้อง ให้ยายมาตลอด ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณทุกๆคน แซ่บๆ คอนเทนต์ก็ตามมีตามเกิด อาหารก็ตามเกิดตามมีนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ มันสิทธิ์ของเพิ่น มันบ่แม่นสิทธิ์ของเฮา เพิ่นอยากเบิ่งเฮา เพิ่นก็สิเบิ่งล่ะพี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ากินลางเทื่อน่ะ ก็บ่ค่อยว่าสิแซ่บดอกพี่น้อง ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ บ่ยาก ผัดกะลงโฉงเฉงกินโลดพี่น้อง ก็แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บตามรสชาติของเฮา ขอบคุณหลายๆ ยายก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ จะนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจ้า ข้อยใส่ไข่สี่หน่วยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ยายก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ จะนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจ้า ไปกินอีกเทื่อก็สิประมาณ 4-5 โมงแลงพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกัน บ่ต้องไปว่า ให้ยายมาตลอด ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณทุกๆ คน แซ่บๆ พี่เขามาติชม ชี้แนะ แนะนำนะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ถึง 10 นาที ใส่ผักกะหล่ำพี่น้อง ที่จริงก็ต้องใส่คะน้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายายบ่มีคะน้า ก็เลยมี ถึง 10 นาที ใส่ผักกะหล่ำพี่น้อง ที่จริงก็ต้องใส่คะน้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายายบ่มีคะน้า ก็เลยมี เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง ข้อยเฮ็ดกินพี่น้อง ผัดซีอิ๊วใส่กะหล่ำ แซ่บบักคักพี่น้อง ที่เขามาติชม ชี้แนะ แนะนำนะพี่น้องเนาะ ขอบเจ้าเฮ็ดส่วนหลายเนาะ เจ้าเฮ็ดส่วนรวม เฮาเฮ็ดใส่ปาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพี่น้อง ผัดซีอิ๊วสายย่อ ผัดแล้วว่างหั้นพี่น้อง เฮาได้คุณหลายๆ ยายก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ จะนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจ้า คอนเทนต์ก็ตามมีตามเกิด อาหารก็ตามเกิดตามมีนะพี่น้องเนาะ เฮา แซ่บแซ่บพี่น้อง เว้าเรื่องยอดวิวบ่ต้องไปเว้าเรื่องคนติดตามดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเบิ่งเฮาเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นบ่อยากเบิ่งก็สุดแท้แต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ จะนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจ้า ให้ยายมาตลอด ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณทุกๆ คน เจ้าเฮ็ดส่วนหลายเนาะ เจ้าเฮ็ดส่วนรวม